สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Myqch นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมาย หลายหลายคนทำ Youpik ตกม้าตายครับเพราะไม่มีเรื่องนี้ แล้วก็หลายหลายคนที่อยากทำ Youpik ให้โตไวก็ต้องมีเรื่องนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เรื่องเป้าหมาย เป้าหมายตรงนี้นะครับ หมายถึงเรื่องเงินหรือว่าเรื่องลูกทีม หรือว่าการสร้างทีม หรือว่าการโปรโมทอันนี้ต่างๆ ถือว่าเป็นเป้าหมายทั้งหมดนะครับ เราลองมองครับบนโลกใบนี้ทุกอย่างมันจะมีเป้าหมายครับ เหมือนแบบนักกีฬานักกอล์ฟอย่างเงี้ยครับ นักกอล์ฟก็ต้องตีลูกกอล์ฟให้ลงหลุม อันนี้ก็คือเป้าหมายนะครับ หรือว่านักยิงธนูก็ต้องยิงธนูให้โดนเป้า นักบอลก็ต้องเตะบอลให้เข้าโกลเห็นไหมครับ ทุกอย่างมันจะมีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องโฟกัสเป้าหมายให้ถูกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจากเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องมีความหิวครับ ความหิวในที่นี้ก็คือความหิวเงินนะครับผม อย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์ที่กล่าวไว้ครับ Stay hungry stay foolish นั่นเองนะครับผม ก็คือจงหิวให้มากครับ และจงทำตัวเป็นคนโง่อยู่เสมอนะครับผม จงหิวให้มากเนี่ย เราจะหาทางที่จะหาเงินได้ไงครับ ถ้าเกิดคนที่อิ่มแล้วครับ คนที่อิ่มเงินแล้วเขาจะแบบขี้เกียจไม่อยากทำอะไรนะครับ เราดีแล้วครับที่เราหิวในการหาเงินครับ เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอย่างไรครับ แล้วก็จงทำตัวเป็นคนโง่อยู่เสมอเนี่ย อันนี้อาจจะพูดในคลิปถัดไปครับ ว่าง่ายๆว่าต้องเรียนรู้นะครับ ทำตัวว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลานั่นเองนะครับผม ก็คือวันนี้นะครับ คุณมีความหิวมากพอหรือยังนะครับผม และวันนี้นะครับ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอหรือยังนะครับ ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ความหิวคุณจะตามมาทันทีนะครับ ยิ่งคุณหิวมากเท่าไหร่นะครับ เป้าหมายของคุณจะมาเร็วเท่านั้นนะครับผม โอเค เราไปเข้ากระดานของเรากันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับ เป็นกระดานที่ผมเขียนนะครับ ลายมือผมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับผม การตั้งเป้าหมายนะครับ สมมุติวันนี้คุณก้าวเข้ามาใน Youpik ใช่ไหม คุณบอกว่าคุณอยากได้รายได้สัก สองหมื่น บาท ต่อเดือน นี่ครับ สองหมื่น บาทต่อเดือน ปึ๊บ ตรงนี้ครับ คุณก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะครับ ว่า ทำยังไง นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปถึงหรอ ไม่เอานะครับ ถ้าจะไปถึงหรอเนี่ย ใน ในหัวเราเนี่ยจะปิดกั้นทุกหนทางเลยนะครับ ทำให้เราไม่ได้เงินนะครับ เราต้องคิดว่าทำยังไงให้ได้ สองหมื่น นะครับผม พอในหัวเราคิดแล้วทำยังไงให้ได้ สองหมื่น Youpik นะครับ มีช่องทางการสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับ สามช่องทางใหญ่ๆนะครับผม ก็คืออย่างแรกก็คือการขาย นะครับผม อย่างที่พวกผมเรียกกันจะเรียกว่า dropship dropship นะครับ dropship เดี๋ยวขอเขียนตัวย่อนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ ก็คือการสร้างทีมนะครับ อย่างที่สองก็คือสร้างทีม อืม นะครับผม และอย่างที่สามเนี่ยก็คือการโปรโมทแอป แอป ทั้งสามช่องทางเนี้ยมันเป็นช่องทางใหญ่ๆที่เราจะได้รายได้จาก Youpik นะครับผม โอเค เรามาเฉลี่ยกันแต่ละช่องทางว่าเราจะทำยังไงให้ได้เงิน สองหมื่น จาก Youpik อย่างแรกครับ การขาย การ ขาย ถ้าคุณต้องการเงิน สองหมื่น น่ะ คุณต้องขายสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาทให้ได้ สองร้อย ชิ้นภายในหนึ่งเดือนนะครับ ก็ตั้งเลยครับ สองหมื่น นะครับ หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ จะตกทั้งหมดนะครับ หนึ่งเดือนเนี่ย คุณต้องขายสินค้าทั้งหมด สองร้อย ชิ้น ซึ่งอันเนี้ยตัวราคาตรงเนี้ยผมเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยว่าคุณอาจจะแบบขายชิ้นหนึ่งห้าสิบ อีกชิ้นหนึ่งได้ค่าคอมหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ คุณต้องขายนะครับ เดือนหนึ่ง สองร้อย ชิ้น แสดงว่าต่อวันที่คุณต้องขายได้นะครับ เฉลี่ยนะครับ หกจุดหก ชิ้นนะครับผม โอเคไหม วันละแค่หกชิ้นเองครับคุณผู้ชม หกจุดหก ชิ้น ตีไปสักเจ็ดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันหารไม่ลงตัวนะครับ ก็เลยเป็น หกจุดหก ชิ้นนะครับ ก็แสดงว่าทุกวันนะครับ คุณก็ต้องขายแค่วันละหกชิ้น แค่นั้นเองครับ คุณจะได้เดือนละ สองหมื่น แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองยอดใหญ่ โอ้โห ทั้งเดือน โอ้โห กูขายแม่ง สองร้อย ชิ้น ยากนะครับ ยากปุ๊บ โอ้โห คุณก็จะไม่คิดอื่นต่อละครับ แต่ถ้าเกิดคุณเฉลี่ยออกมาเนี่ย ต่อวันจริงๆนะ คุณขายแค่หกชิ้นเองนะ ไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งตั้งน้อยลงนะ สมมติคุณอยากได้แค่เดือนละหมื่นพอนะครับ คุณเหลือแค่วันละสามชิ้นเองครับ ผมจะจะบอกให้ ผมพูดตรงนะครับ ถ้าสมมุติเราเป็นพนักงานประจำเนาะ แล้วเราอยากได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น เนี่ย เราทำงาน แปด ชั่วโมงเลยครับ อืม คุณทุ่มเทงานประจำให้ แปด ชั่วโมง คุณได้ สองหมื่น แต่คุณมาบอก เฮ้ย คุณอยากทำ Youpik อยากได้ สองหมื่น แต่คุณทุ่มเทกับเขาแค่ สิบ นาทีต่อวัน ยี่สิบ นาทีต่อวัน คุณจะได้เหรอครับ สองหมื่น ผมถามจริงๆนะครับ Youpik อาจจะทำเรื่องการขายเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำ แปด ชั่วโมงเหมือนงานประจำคุณก็ได้นะครับ คุณทำแค่ชั่วโมงเดียวครับ คุณลงของขายได้เป็นร้อยๆชิ้นละครับ เออ แค่นั้นเองครับคุณผู้ชม ถ้าเรามอง Youpik เป็นงานเสริมก็คืองานเสริมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะครับ เป็นงานที่เอาไว้สร้างชีวิตหลังจากที่เราออกจากงานแล้วมันยังมีงานอีกสักงานหนึ่งอ่ะที่ยังรองรับเราอยู่ ถึงแม้วันหนึ่งที่งานเราเจอวิกฤตครับ เราก็ยังมี Youpik อยู่ไง มีงานอีกงานอยู่มันก็จะดีนะครับ โอเคเนี่ยเฉลี่ยต่อวันก็ หกจุดหก ชิ้นเองก็ชิวๆนะครับ ขายกันแบบสบายๆนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย หก ชิ้นนี่มันสบาย มันง่ายไปหน่อยนะฮะ มันไม่ได้ยากสำหรับผมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาใหม่นะครับ แรกๆก็อาจจะยากหน่อยครับ จนคุณมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งก็จะขายได้ง่ายเอง หก ชิ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับต่อวัน โอเค เรามาต่อในเรื่องที่สองก็คือการ สายสร้างทีม สายสร้างทีมถ้าเกิดคุณอยากได้ สองหมื่น เนี่ย ก็จะน้อยหน่อยครับอ่ะสายสร้างทีมถ้าเกิดคุณอยากสร้างทีมให้ได้ สองหมื่น นะครับ ทำอย่างนี้ครับ เอา สองหมื่น ตั้งเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกคน อ่ะสายสร้างทีมนะครับถ้าเราอยากได้ สองหมื่น นะครับสร้างทีมมันจะมีประมาณโอ้หลายทางนะครับ ได้เงิน สองหมื่น ทางแรกก็คืออันนี้ตัวคุณนะครับตัวคุณเองเลยนะครับผม ชวนหนึ่งคนนะครับ คุณจะได้จากคนเนี้ย ประมาณสองร้อยห้าสิบ นะครับหมายความว่าคุณต้องชวนทั้งหมดนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณแปดสิบกว่าคนนะครับแปดสิบ คนนะฮะ คุณก็จะได้ สองหมื่น ครับถ้าเกิดคุณชวนได้แปดสิบคนต่อเดือนก็นั่นแหละครับ สองหมื่น แต่จริงๆแล้ว Youpik มันจะเป็นแบบนี้ครับยี่สิบคนแรกสมมุติเราชวนไปยี่สิบคนแล้วนะครบยี่สิบคนละยี่สิบคนปุ๊บ อ่ะยี่สิบคนแรกเนี่ยเราจะได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับ อืม แต่ถ้าเป็นตั้งแต่คนที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปครับเป็นต้นไปนะครับผมคุณจะได้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยครับ อ่านะครับหมายความว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นนะครับที่ต้องชวนถึงแปดสิบคนก็ได้คุณชวนประมาณสักห้าสิบคนก็ได้ครับห้าสิบคนก็ได้นะครับ สองหมื่น ครับ ลดลงไปอีก ห้าสิบคนอันนี้โดยประมาณนะโดยประมาณผมยังไม่ได้คำนวณนะครับห้าสิบคนก็น่าจะได้รับประมาณ สองหมื่น หลายคนก็โอ้โหชวนเนี่ยยากเหมือนกันนะชวนตั้งห้าสิบคนมันยากเหลือเกิน จริงๆแล้วเนี่ย Youpik เนี่ยนะครับถ้าเราชวนครบยี่สิบคนแล้วเนี่ย เขาจะเรียกว่าตำแหน่งซูเปอร์ Youpik นะครับอ่า แล้วมีเพื่อนไปชวนคนอื่นเนี่ย ต่อคุณก็จะได้อีกนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม มันจะแตกแขนงกันไปประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็คือการชวนคนเข้าทีมเนี่ยมันจะได้ทั้งสองเวเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเขาถนัดสายชวนเนาะก็ชวนชวนชวนนะครับยิ่งชวนมากยิ่งได้เงินเยอะครับยิ่งต่อทอดมากก็ยิ่งได้เงินเยอะแต่ Youpik ก็จะต่อประมาณสองทอดแค่นี้ครับคุณจะได้ประมาณแค่นี้แหละถ้าเอาในเวที่ง่ายที่สุดของสายนี้สายนี้จริงๆอะครับมันเป็นสายที่ระยะยาวนะครับไม่ได้ว่าเฮ้ยจำเป็นที่ว่าคุณต้องแบบเรียบร้อยภายในหนึ่งเดือนนะครับแต่ถ้าในระยะยาวมันจะมั่นคงกว่าครับก็คือทุกๆคนก็จะเป็นทีมงานของคุณใช่ไหมครับก็จะต่างจะสร้างทีมกันไปเรื่อยๆถ้ายอด ยอดทีมของคุณดีขึ้นคุณจะได้ตังค์เยอะขึ้นอันนี้มันในระยะยาวนะครับก็ถ้าวางแผนกันเรียบร้อยถ้าเกิดคุณอยากได้ สองหมื่น ต่อเดือนแบบระยะยาวนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ คุณนะครับต้องชวนเพื่อนนะครับครบยี่สิบคนก่อนนะครับเพื่อเป็นซูเปอร์ Youpiker แล้วจากนั้นเนี่ยค่าคอมของการที่เป็นการการที่ชวนคนเนี่ยก็จะเป็นห้าร้อยใช่ไหม เป็นห้าร้อยปุ๊บเนี่ยคุณจะชวนทั้งหมดนะครับห้าสิบคนได้ สองหมื่น แต่ถ้าเกิดเพื่อนของคุณคนเนี้ย หลังจากที่คุณเป็น super Youpiker นะเพื่อนของคุณคนนี้ไปชวนคนต่อเนี่ย คุณจะได้คนละหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนคนนี้จะชวนกี่คนก็ตามคุณก็จะได้หมดเลย นะครับผม หมายความว่าถ้าเกิดคุณยิ่งเจอคนที่ชวนเก่งมากเท่าไหร่นะครับคุณก็จะได้ สองหมื่น เร็วเท่านั้นนะครับผมซึ่งสายนี้เนี่ยพูดตรงว่าเงินไม่ได้เยอะนะครับเงินไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดสร้างความมั่นคงในระยะยาวเนี่ยก็แนะนำเป็นสายนี้นะครับสำหรับคนที่แบบเออเรามีเงินนะครับเราอยากหารายได้อีกช่องทางนึงนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นการสร้างรายได้แบบว่า สร้างทีมซึ่งสายนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเหมาะนะครับสำหรับคนที่ชวนเก่งๆเนาะแล้วก็พวกอินฟลูเอนเซอร์นะครับอินฟลูเอนเซอร์ก็คือผู้มีอิทธิพลทาง ออนไลน์นะครับในเรื่องของการสร้างรายได้ออนไลน์นะครับโอเคอยู่แล้วนะครับพวกเครือข่ายนะครับเนี่ย สายนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีอิทธิพลทางล่างโลกออนไลน์หรือว่าชวนคนเก่งอยู่แล้วก็แนะนำเป็นสายนี้นะครับช่วยๆกันสร้างทีมกันนะครับผมอืมนะครับและในส่วนสุดท้ายนะครับสายเขาเรียกว่าสายโปรโมทสายโปรโมทนะครับผมเหมาะสำหรับนะครับคนที่มีผู้ติดตามมากๆเลยนะครับสายโปรโมทก็คือเหมือนแบบว่าเราไม่ได้แบบว่าต้องชวนคนมาเป็น Youpiker นะแค่ให้เขาโหลดแอปและให้เขาซื้อของในแอปก็พอนะครับเขาจะซื้อไม่ซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาซื้อเราก็ได้ค่าคอมแต่เขาไม่ต้องสมัครเป็น Youpiker นะไอสายทั้งทีมเนี่ยคือต้องสมัครเป็น Youpiker ก็คือเสียเก้าร้อยกว่าบาทแต่สายโปรโมทเนี่ยคนนั้นก็เหมือนแค่โหลดแอป Shopee Lazada เลยแต่แค่โหลดแอป Youpik ไปด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คือหาคนมาดาวน์โหลดแอปครับอืมสายนี้นะครับเขาเรียกหาคนมาดาวน์โหลดแอปแล้วกันหาคน มาโหลด แอป แค่นั้นครับเหมาะสำหรับคนที่มีผู้ติดตามเยอะมากนะครับผมเพราะสายนี้ ต้องมีคนเข้ามาโหลดแอปเยอะมากๆจริงๆนะคุณถึงจะได้ สองหมื่น ถ้าสมมติคุณตีกลมๆไว้สัก สองหมื่น คุณอยากได้นะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ สองหมื่น เลยนะสำหรับสายนี้นะคุณต้องมีผู้ติดตามจำนวนมากครับขั้นต่ำเนี่ยต้องสักหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ไปจนถึงแสนยิ่งแสนยิ่งดีฮะเพราะว่าคุณต้องหาคนมาโหลดแอปเท่าไหร่รู้ไหมครับถ้าเกิดคุณอยากได้ สองหมื่น เอาเฉลี่ยเลยนะ สองพัน คนนะครับ แล้วทุกคนซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับในแอป ให้เราได้ค่าคอมสิบบาท นะครับคุณก็จะได้ สองหมื่น นะครับผม ครับเวนี้เห็นไหมง่ายไหมครับแต่ยากคือตรงนี้ครับ คืออย่างแรกเนี่ยสำหรับสายนี้ก็เหมาะกับอินฟลูเอนเซอร์นะครับเหมาะกับเน็ตไอดอลนะครับช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรก็ได้สำหรับ คนที่ทำ YouTube นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับเงิน YouTube ไม่ได้ให้เยอะนะครับหนึ่งล้านวิวเนี่ยได้แค่ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแต่กว่าจะอัดคลิปออกมาได้กว่าจะคิดคลิปออกมาได้นะครับหนึ่งคลิปให้ได้ล้านวิวเนี่ยโคตรยากนะครับผมก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณทำคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปผมพูดตรงนะไม่จำเป็นต้องถึงล้านนะครับเอาสักแสนนะครับสำหรับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ หนึ่งคลิปไม่จำเป็นเลยนะต้องพูดเกี่ยวกับ Youpik นะครับแต่ถ้าเกิดคุณ create งานออกมาแล้วมีคนดูเนี่ยหนึ่งแสน นะครับ แล้วคุณดึงจุดเด่นอะไรก็ได้ในแอป Youpik ออกมาครับ สื่อให้คนที่รับฟังเข้าใจง่าย หนึ่งแสนคนวิวนะครับผม ตีกลมๆเลย ผมเอาแค่ ห้าพัน คนโหลดพอแล้วฮะ จริงนะครับ ถ้าเกิดคุณมีคลิปคนดู หนึ่งแสนวิวเนี่ย แล้วเขาเฮ้ยคุณเสนอได้ดีแล้วมันเข้าเรื่องกับ Youpik นะครับ ห้าพัน คนดาวน์โหลด ซื้อคุณคนละ สิบ บาท โอ้โห ห้าหมื่น นะครับผม แต่จริงๆแล้วเฉลี่ย สิบ บาทเนี่ย ผมอาจจะเฉลี่ยเยอะไปนะ เอาสัก ห้า บาทก็ได้ครับ เพราะมันก็จะมีบางคนซื้อบางคนไม่ซื้อเนาะ เฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ ก็จะเหลือประมาณ ห้า บาทก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เฉลี่ยแบบว่าถูกๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้ สองหมื่นห้าพัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครนะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าทำ YouTube ช่องต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีความครีเอทีฟในการสร้างคลิปวิดีโอให้เชื่อมกับ Youpik ได้นะครับ คุณจะสามารถสร้างรายได้ได้อีกทาง แล้วผมจะบอกนะครับว่าลูกค้าที่เข้ามาเป็นลูกค้าของคุณในแอปอะครับ เขาไม่ได้ว่า จะให้คุณแอปไม่ได้จ่ายให้คุณแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้จ่ายให้คุณแค่ครั้งเดียวว่าเออลูกค้ามาซื้อของครั้งแรกตอนที่โหลดแอปกับคุณ แล้วคุณจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เขาลูกค้าคนนี้จะซื้อกี่ครั้ง คุณก็ได้ทุกครั้ง หมายความว่าในปีปีนึงผมไม่รู้ว่าเขาจะซื้อกี่ครั้งอะแต่คุณได้ทุกครั้งเลยนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้ นะครับ จะเป็นสายสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ก็ว่าง่ายๆนะครับ ก็คือหาคนดาวน์โหลดแอปให้ได้ขั้นต่ำนะครับ สองพัน คนนะครับ ยิ่งมากยิ่งดี และเป็นสายที่ไม่ปวดหัวกับใครเลยนะครับ ผมจะบอกให้นะฮะ ไม่ต้องแบบไปสร้าง ไม่ต้องแบบไปคุยกับใครนั่นเองนะครับผมก็ให้เขาโหลดแอปมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ให้เขาซื้อกันอย่างเต็มที่นั่นแหละครับผมจบก็โดยสรุปแล้วนะครับ ใครที่ถนัดสายไหนแนะนำให้ทำสายนั้นเลยนะครับ แล้วก็เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความหิวที่มากพอนะครับ เราก็จะสามารถทำเรื่องนั้นได้โดยไม่ยากนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมแตะรายได้หลักแสนนะครับ แล้วก็มีคนเข้าร่วมทีมใน Youpik เนี่ยมากกว่าร้อยคนในหนึ่งเดือนนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายของผมนั่นเองนะครับ ผมก็ให้เรา ทำเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ แล้วเราก็จะมองออกว่าเราจะไปยังไงได้ทำยังไงต่อครับผม ถ้าเราเป้าหมายไม่ชัดเจนเนี่ย เราจะทำอะไรไม่ได้ ไปไหนไม่ต่อ ไปไหนไม่ถูก เออ ช่างมันเถอะ เลิกทำเถอะ จริง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ หลักๆเลยก็คือคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาดูจากคลิปผมก็คือ dropship รายได้เดือนละ สามหมื่น คุณก็ต้องคิดแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตารางออกมาเลยว่า สามหมื่น เนี่ยคุณต้องทำยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีแล้วครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม